ตาแด ใจดีจริงใจเป็นกันเองให้น้องพริกแกงดูแลนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พบกับน้องพริกแกงแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 และวันนี้น้องพริกแกงมาแจกโปรโมชั่นพิเศษให้กับพี่ๆค่ะ จากราคา1,600,000เหลืออยู่เพียง 1,499,000 บาท กับคันนี้นะคะ Everest Sport DAT นะคะ หรือว่า Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะให้แรงม้ามาอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ 405 แรงบิดนั่นเองนะคะ จับคู่มากับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีไม่แพ้รุ่นอื่น ๆ เลยนะคะ เพราะเขาให้ฟังก์ชันมาครบมาก ๆ เลยนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจับคนเดินถนนเตือนการชนด้านหน้า กล้องมองรอบคัน 360 องศานะคะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control เนี่ยคือจะบอกว่าเหมาะมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งปกติแล้ว Cruise Control ใช่ไหมคะ มันจะเป็นฟังก์ชันที่แบบล็อกความเร็วใช่ไหมคะ เราตั้งความเร็วที่ 100 เขาก็จะวิ่งอยู่ที่ 100 แต่ตัว Adaptive ของ Ford ตัวนี้นะคะ ที่ใส่มาในราคา 1499 นะคะ การทำงานของเขานะคะ ก็คือสมมุติว่าเราตั้งความเร็วอยู่ที่ 100 ใช่ไหมคะ แล้วคันหน้าค่ะ วิ่งอยู่ 80 รถของเรานะคะ จะชะลอความเร็วตามคันหน้านั่นเองนะคะทำให้พี่ๆนะคะ ไม่ต้องคอยเหยียบเบรกนะคะ เดี๋ยวรถเขาจัดการให้เลยนะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีนะคะที่ Ford จัดมาใส่มาแบบไม่กักเลยนะคะ ในราคาโปรโมชั่นของน้องพริกแกงนะคะ 1499 ค่ะ และคันนี้นะคะแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องพริกแกงพาไปดูค่ะ เริ่มจากด้านหน้ากันบ้างนะคะ เห็นชุดแต่งแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เป็นชุดแต่งยอดฮิตยอดนิยมอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเอง กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ใส่เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์ V2 นะคะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ ดูแข็งแรงทนทานและก็บึกบึนนะคะ แต่ยังคงความหรูหรานะคะ นั่นก็คือตัวม้านะคะ ที่เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ ให้ feel ที่แบบดุดันแต่ยังแฝงความหรูหราไว้นั่นเองนะคะ กับอะคริลิกนะคะคำว่าเอเวอเรสต์เป็นสีเด่นเป็นสง่าราศีให้กับฝากระโปรงหน้านั่นเองนะคะ และก็ตัวไฟตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนรูปยิ้มเนาะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หล่อเท่ไปในตัว แล้วก็ถัดลงมานะคะ ถัดลงมาในส่วนของด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกันชนวิกเตอร์นะคะ ในส่วนของกันชนนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีดำเงาดำด้าน สีขาว สีดำสีเทา สีอะไรนะคะ คือพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ เราทำสีใหม่ทุกชิ้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้านะคะ อยากได้เป็นสีขาวนะคะ ถัดกับเอ้ยไม่ใช่ถัด เพื่อให้กลืนกับสีเดียวกับตัวรถนะคะ นั่นก็จะเป็นแบบสีขาวมุกแบบนี้ แต่ว่าอยากให้ดูแบบดูมีมิติตัดกันเป็นสีดำก็ใส่เป็นชายล่างสีดำเงาแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของกันชนวิกเตอร์นะคะ น้องพริกแกงมองว่านอกจากความหล่อของเขาแล้วนะคะ ยังแบบประโยชน์ของเขาจริงๆอ่ะก็คือ เหมือนเราอ่ะไม่ได้ถอดกันชนเดิมออกใช่ไหมคะ เราใส่ตัวกันชนวิกเตอร์เข้าไปนะคะทำให้เป็นเหมือนเกราะป้องกันของตัวรถอีกหนึ่งชั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติพี่ๆแบบไปชนไปเฉี่ยวใช่ไหมพี่ๆก็แค่ถอดกันชนหน้าทิ้งไปเลย แต่ว่าตัวรถยังคงอยู่นั่นเองนะคะ และก็ถัดมานะคะในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคิ้วล้อนะคะที่ลูกค้าเลือกมาขนาดไม่ได้ใหญ่นะคะ และก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ รับกับตัวของล้อนะคะที่รัดมากับยางขอบ 20 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางดีเซนตินะคะ เป็นยาง AT นะคะ ดอกยางเขาก็จะดูแบบดุๆนิดนึงนะคะ แต่ feel การขับนะคะยังคงความนิ่มและก็เงียบอยู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางสเปคยางนะคะ จะเป็น 275 55 R20 นะคะ แก้มยางก็จะดูแบบอ้วนนิดนึงนะคะ จะดูแบบว่าดูเท่ดูออฟโรดดูแบบมันสวยลงตัวดีเนาะพี่ๆว่าไหมคะ แล้วก็ในส่วนของลายล้อแม็กนะคะน้องพริกแกงนะคะ ก็มีให้พี่ๆเลือกมากกว่า 50 แบบเลยนะคะ สามารถเลือกได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงแบบคล้ายๆดาวเนาะเป็นสีล้อแม็กสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวคิ้วล้อที่เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะพี่ๆขา อันนี้นะคะตัว Everest Sport นะคะ เป็น Everest Sport ก็จริงนะคะ แต่ว่าเราได้ทำการ wrap หลังคาเพิ่มเติมนะคะ เป็นหลังคาสีดำปกติแล้วพี่ๆจะเห็น wrap หลังคาครึ่งครึ่งคันแบบนี้ใช่ไหมคะ หลังคาดำครึ่งคัน แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ อยากได้ความหรูหราแบบตัวท็อปนะคะ ก็ wrap หลังคาแค่ตรงนี้ที่เป็นสีดำนะคะ มันก็จะเหมือนกับตัวแพลตินัมนะคะ ราคา 2 ล้านกว่านั่นเองนะคะ ให้ดีไซน์ที่แบบว่าหรูหราหล่อเท่สปอร์ตพรีเมียมนั่นเอง และก็มากับกล้องมองรอบคันนะคะ ที่น้องพริกแกงพูดไปเมื่อต้นคลิปนะคะ กล้องมองรอบคัน 360 องศาตรงนี้นะคะ ก็คือ 360 องศาก็คือมองเห็นรอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ มือใหม่นะคะ ถ้าขับรถคันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเฉี่ยวจะชนนะคะ ถ้ามองกล้องนะคะ ช่วยได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะ และก็ถัดมานะคะในส่วนของฟิล์มนะคะ ตรงนี้นะคะพี่ๆสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ฟิล์มที่น้องแถมให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะคะ มองจากข้างในออกมาข้างนอกนั่นคือสว่างนะคะ แต่มองจากข้างนอกเข้าไปข้างในก็คือเข้มนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย 40 60 80 นะคะ แล้วก็ติดกันสาดมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้กันฟงกันฝนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเหมือนได้ยินเสียงลมเข้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นเสียงของกันสาดนะคะ แต่ว่าถ้าจะไม่ติดก็ได้นะคะ แล้วก็ถัดลงมาค่ะ เป็นในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ สีดำเงานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวเบ้ามือจับนะคะ ตัวที่เปิดประตูนะคะ ก็กันรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถด้านข้างนะคะ ที่เป็นสีขาวนะ นั่นเองนะคะนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เราก็ไม่มีไม่ได้นะคะ ด้านท้ายกันบ้างคันนี้นะคะ ใส่มาเป็นเดิมทีนะคะ เราจะเป็นไฟท้ายเดิมทีของเขานะคะ จะเป็นไฟท้าย signature อยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีตรงนี้ แต่ว่าคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ จะเป็นตัวหนังสือปกติ แต่ว่าลูกค้านะคะ อยากให้ด้านท้ายดูโดดเด่นดูมีอะไรนะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นใส่เป็นคำว่าเอเวอเรสต์ก็จะมีไฟแบบนี้นะคะ พอเวลาเป็นถอยนะคะ ไฟคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ เวลาเบรกเขาก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ก็จะขึ้นคู่กับตัวนี้เลยไฟคาดท้ายนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าไฟคาเยนนั่นเองนะคะ ใส่ตรงนี้เพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าขอมาน้องพริกแกงจัดให้ตามใจทุกอย่างเลยค่ะ และก็ถัดลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตหลังนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตของตัววิกเตอร์นั่นเองนะคะ ในส่วนของท่อตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีโครเมียม หรือว่าสีดำเงาหรือว่าดำด้านนะคะ แล้วก็มีทรงท่อให้เลือกด้วยนะคะ จะเอาเป็นท่อทรงแบบนี้หรือว่าทรงแบบอื่นๆนะคะ น้องก็มีให้เลือกนะคะ เดี๋ยวน้องส่งรูปให้เลือกนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ หรือมีแบบในใจนะคะ เรามาแต่งรถไปด้วยกันค่ะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ว่าพี่ๆจะต้องแต่งตามที่น้องพริกแกงรีวิวนะคะ เราสามารถ adapt ได้นะคะ ว่าอยากได้โทนนั้นโทนนี้เอามา mix and match กันนะคะ ก็คือ custom เองได้ตามใจเลยนะคะ แล้วก็หรือถ้าเกิดยังไม่เคยลองขับฟอร์ดนะคะ ก็แนะนำนะคะที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ของน้องพริกแกงนะคะ มีรถ test drive ทุกรุ่น มีรถจริงให้ชมทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่า Everest นะคะ แล้วก็ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะน้องพริกแกงก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านอีกเช่นเดียวกันนะคะ และก็วันนี้นะคะก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ย้ำโปรอีกหนึ่งครั้งนะคะ จากราคานี้นะคะ จากราคา1,600,000นะคะ Everest Sport DAT เพิ่มแพ็กเกจสีขาวมุก เหลืออยู่เพียงราคาพิเศษโปรโมชั่นนะคะ 1,499,000 บาท เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ น้องให้ราคาพิเศษ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย